สวัสดีครับ นี่คือตัวอย่างการบันทึกวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับผม ผมจะทำการเดินถ่ายให้ดูนะครับ ผมถ่ายช่วงเวลาค่ำๆนะครับผม คือกำลังจะหัวค่ำนะครับ แสงสว่างไม่ค่อยมีนะครับ มาดูกันว่ารุ่นนี้สามารถจับแสงสว่างได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ผมจะพาผมจะทำการเดินนะครับ เดินไปรอบๆนะครับผม ในการจับโฟกัสจับแสงไฟนีออนประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือผมใช้เสียงบันทึกโดยเสียงผมนะครับ โดยการไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรนะครับ ในการจับ ผมใช้มือเปล่านะครับ ในการจับนะครับ อันนี้คือแสงไฟนะครับจากรถยนต์ อันนี้ก็เสียงรถยนต์เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แสงสว่างครับ นี่รถยนต์ คือช่วงเวลาประมาณสัก เดี๋ยวให้ดูเวลาที่ผมถ่ายนะครับ ประมาณ นี่แหละครับผม เวลาประมาณ ปึ๊บ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีหรือหกโมงนั่นเองครับผมนี่ครับ มันไม่จับโฟกัส เดี๋ยวผมทำให้จับโฟกัสก่อนครับ ครับผมนี่เวลานี้เลยครับผม เราต้องแตะโฟกัสเองนะครับ ในการจับ เหมือนจะ ถ้ามีแสงเยอะนี่ครับผม ต้องรอการอัปเดตครับ เพราะว่าปัญหาเกิดจาก โฟกัส เราต้องแตะเองทุกครั้งเลยครับผม นี่ ปึ๊บ ดูนะครับ เห็นไหมครับผม นี่ นะครับผมโดยรวมเดี๋ยวผมจะทำการอัดไปเรื่อยนะครับผมในการอัดวิดีโอ โฟกัสอาจจะ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ถ้ามันมืดคือไม่มีแสงโฟกัสมันจะไม่ค่อยจับนะครับผม นี่ครับ นะครับ การอัดวิดีโอคือมันมืด มันไม่ได้มืดนะครับผม ถ้าผมจะเปิดกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกรุ่นหนึ่งให้ดูนะครับ ว่ามันไม่ได้มืดนะครับ แต่แสงมัน มันค่า แสงมันยังต่ำเกินไปนะครับ ในการใช้งาน ผมจะพูดถึงการใช้งานจริงๆนะครับ การบันทึกวิดีโอระหว่างช่วงหัวค่ำนะครับ คือแสงมัน มันไม่โอเคนะครับผม สำหรับการใช้งาน แต่ราคานี้ถือว่าการเล่นเกมอะไรก็ถือว่าโอเค แต่สำหรับการวิดีโอ ก็ถือว่ายังต้องปรับปรุงซอฟต์แวร์นะครับผม เห็นไหมครับ ผมอัดด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรุ่นนะครับ ที่ผมอัดวิดีโอ ผมจะให้ดูนะครับ อัดพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ดูเลยครับจากรุ่นนี้นะครับ ดูเลยครับ ผมดูแสงครับ ดูแสงว่าความต่างกันขนาดไหนนี่ครับ อันนี้นะครับ ผมนี่ แล้วดูรุ่นนี้ครับปึ๊บ อันนี้ผมไม่บอกว่ารุ่นไหนนะครับ แต่ ก็น่าจะรู้เห็นเมนูนะครับ ผมเห็นไหมครับ แสง เห็นไหมครับ แสงในการอัดนี่ครับ ผม นี่ก็คือผมบอกเลยครับว่ามัน น่าจะเป็นปัญหาที่รอแก้แต่ถ้ามีแสงคือสวยมากเลยครับ ผมพูดตามความเป็นจริง แต่ถ้าเห็นรุ่นนี้มีแสงใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ รุ่นนี้ความต่างชั้นนี่ปึ๊บ จากการจับโฟกัสก็ต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ ผมในการใช้รุ่นนี้ ปึ๊บ นะครับผมผมพูดตามความเป็นจริงนะครับ นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือแสงไม่ค่อยมีนะครับนี่เห็นไหมเขาเอาอีกรุ่นหนึ่งใส่ปึ๊บ เห็นไหมครับ ดูดแสงจริงๆจริงๆมันมันไม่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 ได้มืดตามวิดีโอนะครับ แต่วิดีโอ แต่วิดีโอนะครับ ผมเดี๋ยว แต่วิดีโอมันมันมืดนะครับ ผมผมจะทำการปรับแสงขึ้น ก็มืดเหมือนเดิมครับ ผมจะทำการ ปรับวิดีโอให้เป็นเหมือนเดิมเห็นไหมครับ มืดผมบอกแล้วมันมืดครับ ผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดกล้องเครื่องนึงให้ดู นี่เลยครับ ผมเห็นไหม ปึ๊บ อันนี้ผมไม่ได้วิจารณ์เครื่องนะครับ แต่ผมอยากให้พัฒนากล้องวิดีโอสักนิดนึงนะครับ แต่ด้วยงบประมาณนี้การสั่นถือว่าโอเคมากนะครับ ในการถ่าย แต่กล้องยังต้องติดติดเรื่องโฟกัสนะครับ ผม การถ่ายนะครับ อันนี้ผมจะเร่งแสงขึ้นนะครับ ผมเร่งแสงให้สุดๆเลยครับ นี่ อันนี้คือเร่งแสงสุดๆนะครับ แต่ถ้าถ่ายปกติรุ่นอื่นจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ จะแสงสว่างได้เยอะมากเลยครับ ผม นี่นะครับ มืดมากเลยครับ แบบสุดๆมาดูของรุ่นนี้ครับ ดูครับ เห็น แต่รุ่นนี้ไม่เห็นอะไรเลยครับ อันนี้พูดตามความเป็นจริงครับ สวัสดีพียูขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ผมสวัสดีขอบคุณครับ